I'm at an all time.
คำเตือน วิดีโอนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง เนื้อหาไม่เหมาะสม ผู้ที่มีภาวะทางเงินไม่แนะนำให้ทำตามนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง อีลิซ ชาแนล นะคะทุกคน ตอนนี้ก็อยู่กับหน้าเกมMahjongWay สองแล้วทุกคน เออ นี่ก็รอบบ่ายเราเลยนะทุกคน เออ แบบ มาปั่นนิดๆหน่อยๆนะคะทุกคน แบบ เออ ไม่รู้ว่าจะฟุกเข้าได้หรือเปล่านะคะทุกคน แบบมาปั่น คั่นเวลาเผื่อแบบเออไม่ได้ช่วง bonus time นะทุกคน เออ ก็แบบปั่นเผื่อเผื่อรอบเย็นนะคะ เออ ก็ทุนห้าร้อยนะคะทุกคน ก็สำหรับใครที่อยากเข้ากลุ่ม bonus time กลุ่มพูดคุยหรือกลุ่มแจ้งเกมนะคะ เม้นแรกใต้คลิปเลยนะคะทุกคน เออ เข้ามาร่วมทีมมาอยู่แบบมาหาเทคนิคอะไรกันได้นะคะทุกคน เออ ก็ไปเริ่มกันเลยแล้วกันนะคะ ค่ะทุกคน ตอนนี้ก็อยู่กับหน้าเกมแล้วนะ เออ ทุนห้าร้อยแล้วนะ ก็ ไปที่ bet สิบก่อนเลยทุกคน ไปกด auto turbo เหมือนเดิมเลยทุกคน แล้วก็ auto เรานะคะ สามสิบรอบเลยจ้ะ วันนี้ก็เบาๆอ่ะทุกคน รอบบ่ายๆอ่ะทุกคน อืม เออยัง combo อยู่นะ เดี๋ยวนะ โอ้ย มาช็อตนี้เข้าไปก็ สองร้อยเก้าสิบห้าแล้วนะทุกคน ไปต่อจ้ะ ขึ้นมาแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้มันยังไหลมาเรื่อยๆอยู่นะ เออ ก็ยังไงต่อ อืม ตัว Y แถวสองแถวสามช็อปนี้เข้าไป โอ้โห ตัว Y ยังเชื่อมอยู่ทุกคน โอ้โห มา combo อยู่นะ อืม ยัง combo อยู่ทุกคน โอ้โห รางวัลก้อนโตเราอีกแล้วนะทุกคน เมกะสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ดแล้วนะทุกคน อือหือ ยัง combo เรื่อยๆอยู่ทุกคน รู้สึกว่ามันแตกนอกมากเลยทุกคน เออ โอ้ย คือแบบไม่รู้ว่าเข้า scatter แล้วเข้า free spin แล้วแบบเออมันจะแตกให้เราเยอะไหมเนาะ เออ แต่ว่ารอบนี้เราพาทุนมาเยอะเหมือนกันนะทุกคนรอบบ่ายเราอะ อืม ก็ไม่รู้เหมือนกันทุกคนเรามาปั่นเรื่อยๆตามภาษาเราเนี่ยทุกคน ไม่ใช่สิเออตะมาปั่นรัวทุกคนแบบเออ ว่ารอบนี้จะได้กำไรหรือว่าจะขาดทุนหรือว่าแบบไม่ขาดทุนหรือโอ้โหตอนนี้เข้า scatter มา bet สิบแล้วนะทุกคนเออมา หมุนต่อเลยทุกคน อืมอืม แต่ได้เข้ามา bet สิบนะทุกคน เออ แห้วไปแล้วจ้า ยังแห้วอยู่นะ แล้วยังแห้วอยู่ทุกคน โอ้โห เดี๋ยวนะ เออ จ่ายบ้างเถอะ อืม อะไรเชื่อมอีกไหม โอ้โห ได้มาสิบเอ็ดทุกคน เดี๋ยวนะ ทำไมมันไม่ยอมจ่ายแบบเหมือนแตกนอกเหมือนเมื่อกี้บ้างอะทุกคน เออ อืม ห้าจุดแถวหนึ่ง โอ้โห ไม่มานะคะ โอ้โห จะรอดไหมเนี่ยทุกคน bet สิบเราทุกคน โอ้โห อีกสอง อืม นั่นแหละ ยังไงต่อสามจุด นั่นแหละ ยังไงต่อ โอ้โหทุกคนหนึ่งร้อยยี่สิบสี่นะคะทุกคนได้ยินขออภัยในเสียงฝนด้วยนะทุกคนรู้สึกว่าฝนมันจะตกอยู่นะเออ โอ้โหทุกคนเดี๋ยวนะ นี่ขนาดเบสสิบเราแล้วนะยังไม่อะไรเลยทุกคนโอ้โหได้มาหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ทุกคนขออภัยในเสียงฝนด้วยนะทุกคนโอ้โหทุกคนเดี๋ยวนะเดี๋ยวมันจะไม่จ่ายอะไรขนาดนั้นเลยทุกคนไปลองเบสยี่สิบดูนะทุกคน มันจะอะไรขนาดนั้นทุกคนคือมันจ่ายให้เรารอบแรกอย่างเดียวนะพอหลังจากนี้มันก็ไม่ได้จ่ายเราเลยอ่ะพอเข้า free spin ก็ยังไม่จ่ายทุกคนเดี๋ยวนะ โอ้โหหรือว่าเราควรพอทุกคน แต่แต่ก็อยากไปอีกอะทุกคนแบบเออมาก็มาให้สุดอะทุกคน แต่ก็ไม่ได้นำให้โลภมากนะคะทุกคนเออ ช็อตนี้เข้าไปสี่สิบแปดจ้ะก็ขอไปก่อนเรื่อยๆนะคะทุกคนดูเชิงไว้ทุกคนถ้าไม่รอดก็พักก่อนโอ้โหช็อตนี้เข้าไปสองร้อยสี่ สองร้อยสี่ทุกคนยังมีอะไรเชื่อไหมโอ้โหสองร้อยหกสิบสี่นะคะทุกคนไปกันต่อนะคะทุกคน เห็นไหมทุกคนแบบยังดูเหมือนมันยังมันยังไปเรื่อยๆได้อยู่อะทุกคน เออ ก็สำหรับใครที่อยากเข้ากลุ่ม bonus time กลุ่มพูดคุยหรือกลุ่มแจ้งเกมนะทุกคนก็เม้นแรกใต้คลิปเลยนะคะเออเข้ามาพูดคุยมาหาเทคนิคหรือมาสอบถามอะไรได้เลยนะทุกคนยินดีให้คำปรึกษาทุกอย่างเลยนะคะเออ เออของแบบนี้มีได้มีเสียอยู่แล้วนะคะทุกคนแบบไม่ต้องแนะนำโลภมากนะคะอย่าขาดทุนอย่าเสียก็พอทุกคน อืมอืมอืมโอ้โห โอ้ยเต็มเต็มแผงอะทุกคน ได้ยินเสียงฝนหรือเปล่าทุกคนโอ้โห ฝนตกเฉยเลยทุกคนอากาศแบบนี้ เล่นรอบนี้เสร็จก็ขอไปพักไปนอนดีกว่าทุกคนฝนตกแบบนี้น่านอนมาก รอบบ่ายเราเลยนะทุกคน ไป มา บ้าคลั่งทุกคนไปเบสสามสิบแล้วนะตอนนี้ โอ้โห ปกติไม่เล่นเบสสูงนะทุกคนเบสเล่นสูงสุดก็แค่เบสสิบเองทุกคนแต่ตอนนี้บ้าคลั่งอ่ะทุกคนเออก็รอบเย็นนี้ต้องมาเล่นต่อนะทุกคนก็คือแบบมาปั่นดูอีกนะคะทุกคนแบบจะบอกเทคนิคให้ดูอ่ะทุกคนเออโอ้โหสองร้อยเจ็ดสิบแล้วนะคะทุกคนอือหือ รอบเย็นเรานี้ก็แบบ เออก็ปั่นเอ๊ะก็บอกเทคนิคนิดนิดหน่อยหน่อยนะคะทุกคนเออ อันนี้ไม่ได้แบบไม่ได้อยู่ในช่วง bonus time นะคะทุกคนก็แบบรอบเย็นเราค่อยไปเล่นช่วง bonus time ดูนะคะทุกคนแบบเผื่อเข้าฟุกให้เราได้นะคะทุกคน เออแต่ตอนนี้ก็แบบ <laughs> เริ่มโดนแดกแล้วทุกคน โอ้โหเบสสามสิบเอาเรื่องอีกแล้ว นี่ถ้าเกิดว่าเราหยุดตั้งแต่แรกก็พักได้แล้วนะทุกคนแต่นี่ก็แบบดันทุรันจะไปต่อทุกคน เออ ก็ไปกันต่อนะคะทุกคนเออ ก็ใครที่ดูอยู่ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ อือหือไปต่อหรือไม่ทุกคนหรือว่าหยุด ไป เบสสิบต่อทุกคน แล้วเบสยี่สิบดี โอ้โห สองจิตสองใจนะทุกคนแบบ อือหือ ไปกันต่อดีกว่าทุกคน อือหือ อืม ไปยังไงต่อ โอ้โห ทุกคนอยากให้มันแบบเข้า scatter อีกสักรอบก็ได้ทุกคน หรือไม่ก็แบบ เออ จ่ายอะไรบ้างก็ได้อะทุกคน อย่านะ อย่าแห้วก็พอทุกคน อืม หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า เออ เอา แล้วแต่เลยจ้า แล้วแต่ปุ๊ค่ะ แล้วแต่ปุ๊ เขาเรียกแล้วแต่ปุ๊ กลุ่ม bonus time เราก็ยังพูดคุยเหมือนเดิมนะคะทุกคน คือแบบแจ้งเกมกันเรื่อยๆนะคะ ทุกคนแบบเออแบบแอดก็มีคนตอบให้ตลอดอยู่แล้วนะคะ ทุกคนใครแบบอยากเข้ามาพูดคุยอยากมาดูเทคนิคหรือแบบอยากมาดูว่าเกมไหนแตกไม่แตกก็แบบอยากแนะนำให้เข้ามาได้นะคะ ทุกคนเออ add ไลน์เม้นแรกเลยนะคะ ทุกคน อืม สองร้อยสี่สิบแปดฟื้นคืนชีพแล้วจ้า โอเคค่ะทุกคน สองร้อยห้าสิบแล้วนะคะ ไปเก้าร้อยต่อเลยนะคะทุกคน โอ้โห ไปกันต่อเรื่อยๆนะคะ ทุกคน ดูทรงแล้วแบบเหมือนจะแบบไปกันยากแล้วทุกคน อืม แบบไม่เข้า scatter ไม่อะไรแล้วอะไม่จ่ายให้เราแบบบูมแบบ combo แล้วทุกคน ก็แบบไปกันจบรอบนี้ก็แบบพอแล้วทุกคน ได้แค่ไหนเอาแค่นั้นทุกคน เออ โอ้โห อะไรจะขนาดนั้นทุกคน เออ จ่ายบ้างเออ โอ้โห ไม่มีอะไรเชื่อมหกสิบสี่จ้ะ มันไม่ combo เหมือนตอนที่แบบเล่นแรกๆเมื่อกี้ทุกคนแบบเมื่อกี้คือบูมมากนะ แต่ว่าตอนนี้คือแบบเริ่มแฮวจ้ะ ไปทุกคนก็ โอ้โห ไปให้หมดรอบนี้แล้วกันเนาะ ไม่ไปต่อแล้วเนาะ ได้แค่ไหนก็แค่นั้นจ้า มาปั่นแบบ เออ โอ้โหนวด scatter จะเข้าจ้ะทุกคน อือหือ อือหือ อีกหก อีกห้า สี่ อืม สาม ก็พอค่ะทุกคน ถ้าเกิดว่าได้แค่ไหนก็แค่นั้นนะคะ ไม่เอาเลยไม่ไปต่อแล้วทุกคน เก็บทุนไว้ต่อ ตะเดี่ยวต่อดีกว่าทุกคน เออ รอบตะเดี่ยวเลยทุกคน เออ อือหือ แล้วแต่ปู้เลยจ้ะ เออ ทุนเราแต่เดี๋ยวก็เก็บไว้เล่นรอบเย็นอ่ะทุกคน รอบ bonus time อ่ะทุกคน เผื่อว่ามันจะแบบเผื่อฟุกเข้ามาได้อีกอ่ะทุกคน ก็แบบรอบนี้พอดีกว่าทุกคน เออ ไม่ไปต่อแล้วนะ เออ แบบพอดีกว่าทุกคน แลทรงแล้วไม่ไปไม่น่ารอดแล้วทุกคน เออ ก็เก็บทุนไว้เล่นตอนเย็นนะคะทุกคน เจอกันอีกรอบตอนเย็นเลยทุกคน bonus time เราเลยนะคะ เออ ก็สำหรับใครที่ดูอยู่ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ